สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูสมโชคสิริประภานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทเด็กดีนะครับ มารยาทเด็กดี ก็สำหรับหัวเรื่องในวันนี้นะครับ ก็เป็นมารยาทในการต้อนรับบิดามารดา หรือผู้ปกครองนะครับนักเรียนครับผู้ปกครองนะครับ เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเรานะครับ เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กๆนะครับ เพราะนั้นเราจึงควรมีมารยาทที่ดีต่อท่านนะครับ วันนี้ครับครูจะนำเรื่องราวของการปฏิบัติตนของนักเรียนนะครับ ในการต้อนรับบิดามารดา หรือผู้ปกครองนะครับ นักเรียนควรมีมารยาทและก็ควรปฏิบัติต่อผู้ปกครองนะครับ การต้อนรับบิดามารดานะครับ หรือผู้ปกครองนะครับ เมื่อบิดามารดาหรือผู้ปกครองกลับจากที่ทำงาน หรือกลับจากทำธุระที่ต่างๆนะครับ เราต้องปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. กล่าวคำทักทายและก็แสดงความเคารพต่อท่านด้วยความนอบน้อมนะครับ 2. ช่วยถือของครับ แล้วก็นำไปเก็บไว้ให้เรียบร้อย เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระบิดามารดา หรือผู้ปกครอง 3. นำน้ำมาให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองดื่มนะครับ เพื่อให้ผ่อนคลายความเหนื่อยล้า 4. สนทนาซักถามบิดามารดาหรือผู้ปกครองด้วยถ้อยคำที่สุภาพและอ่อนน้อมนะครับ เป็นมารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะครับ เพราะนั้นนักเรียนครับ วันนี้การบ้านนะครับ ก็ให้นักเรียนถ่ายภาพนะครับ เช่นการช่วยถือของ การนำน้ำให้ผู้ปกครองนะครับ ส่งมาในห้องนี้นะครับ เป็นงานง่ายๆนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนประพฤติปฏิบัตินะครับ ต่อผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเรามานะครับ ด้วยการแสดงกิริยามารยาทที่ดีต่อท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนได้ลองไปประพฤติปฏิบัตินะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ นักเรียนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ